Goodganic ยอดขายของบริษัทที่เคยทำได้สูงสุดก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาท เน้นวางจำหน่ายใน Modern Trade เป็นหลัก เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น Tops Lotus Family Mart พี่น้อง SME แล้วก็วิสาหกิจชุมชนมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แต่ติดปัญหาข้อแรกคือการหาช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็ขาดการผลักดันที่ดี ดังนั้นทาง Goodganic อยากที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือ SME ให้มีรายได้ ให้มีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน ท่านวิ่งได้ เราวิ่งด้วย ท่านล้ม Goodganic จะพยุงท่านขึ้นมาเองนะครับ Goodganic เราเน้นพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยเพื่อผู้สูงวัยโดยตรง หลักๆก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้ภายในบ้าน เช่นยาสีฟันที่แปรงฟันจริงแปรงล้างฟันปลอมได้ในหลอดเดียวกัน แล้วก็ครีมเพื่อผิวหน้าของผู้สูงวัยโดยตรงเป็นต้นครับผม ยอดขายของบริษัทที่เคยทำได้สูงสุดก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาท ผมเน้นวางจำหน่ายใน Modern Trade เป็นหลัก เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น Tops Lotus Family Mart ตอนนี้เราได้เซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับบริษัทแห่งหนึ่งที่เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านร้านโชห่วยนำสินค้าเข้าร้านโชห่วย ซึ่งร้านโชห่วยในประเทศไทยมีมากกว่า สี่แสนร้านค้าเลยครับ อยู่ตามตรอกซอกซอยต่างๆ และตอนนี้เราเริ่มมีการส่งออก เราเน้นไปทางด้านตะวันออกกลาง เรากำลังขยายการส่งออกมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ผลิตภัณฑ์จากผู้สูงวัยต่อไป มันจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องมี personal brand ที่เป็นแพทย์แผนไทยจริงๆ ผมก็เลยไปขอร้องให้คุณหมอจอยเนี่ยลาออกมาจากการที่ทำงานในห้องแลบที่ศิริราชมาเรียนแพทย์แผนไทยให้หน่อย ตอนแรกยอดขายแย่มากๆ เพราะว่าเรามีแต่ใจที่สู้แต่เราไม่มีประสบการณ์ เราอยากที่จะไปนำเสนอกับทาง เซเว่น อีเลฟเว่น ตามร้านค้าต่างๆที่มีสาขา เราก็เดินไปนำเสนอเลย โดยที่ทั้ง packaging ของเราทั้งแนวทางของผลิตภัณฑ์ของเราแย่มากเลยครับ packaging ผมวาดเอง แล้วก็คิดไปเองว่าสีเนี้ยเขาต้องชอบสุดท้ายแล้วเขาก็ปฏิเสธตั้งแต่หน้าประตูเลย มันต้องมีทั้งเรื่องแนวทางการตลาดสินค้าของเราเนี่ยถ้าไปอยู่บน shelf ของ modern trade ทำยังไงมันถึงที่จะมีการ move on ออกได้ ไม่ใช่แค่ที่ว่าของเราดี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 แล้วมัน first impression ของลูกค้าเขามองมาแล้วเขาเข้าใจไหมว่ามันคืออะไร การตลาดของเราในการที่จะผลักดันสินค้ายังไม่ค่อยดีนะ เราค่อยๆสร้างขึ้นมาครับ พี่น้อง SME แล้วก็วิสาหกิจชุมชนมีผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ แต่ติดปัญหาข้อแรกคือการหาช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็ได้รับโอกาสเข้าขายในร้านค้า แต่ขาดการผลักดันที่ดีนี่แหละครับคือปัญหา ดังนั้นทาง Goodganic อยากที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือชุมชน ช่วยเหลือ SME นะครับผมที่มีปัญหาการผลักดันยอดขายทางการตลาดด้านการหาช่องทางการจัดจำหน่ายครับผมให้มีรายได้ให้มีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนเช่นกันครับที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆขายได้ค่อยแบ่งกำไรกัน เรียกได้ว่าเอาเชือกมาผูกขากันไปเลยท่านวิ่งได้ เราวิ่งด้วย ท่านล้ม Goodganic จะพยุงท่านขึ้นมาเองนะครับ วิสาหกิจชุมชนที่ชื่อว่าทุ่งสุวรรณออร์แกนิกฟาร์มเขาได้รวบรวมวิสาหกิจชุมชนมากกว่า ยี่สิบ ชุมชน โดยที่เขาได้นำแนวพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาพัฒนาชุมชนเกษตรกร ชาวบ้าน ชาวเขาให้มีความเป็นอยู่ยั่งยืนที่ดียิ่งขึ้น ดังนั้นทาง Goodganic จึงได้เล็งเห็นความตั้งใจที่ดี เราจึงได้เซ็นสัญญาร่วมเป็นพันธมิตรทางด้านการตลาดด้านการหาช่องทางการจัดจำหน่าย และจากปัญหาเดียวกันเรายังได้เซ็นสัญญากับฟาร์มแคร์ฟาร์มาซูติคอนโดยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามซึ่งท่านคณบดีท่านก็มีความตั้งใจดีเช่นกันครับ เกณฑ์การคัดเลือกอยู่ สอง ข้อนะครับ ข้อแรกผลิตภัณฑ์หรือว่าโรงงานของท่านเนี่ยควรต้องได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เพราะว่าช่องทางการจำหน่ายในประเทศไทย แล้วก็ในการส่งออกเนี่ยครับผม จี เอ็ม พี เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ ข้อที่ สอง ครับบริษัทของท่านเนี่ยควรต้องช่วยเหลือชุมชนหรือว่าสังคมไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อท่านช่วยเหลือชุมชนหรือสังคมแล้ว Goodganic ก็ยินดีที่จะช่วยเหลือท่านเช่นกันครับผม ทาง Goodganic นะครับได้รับรางวัลมาหลายรางวัลนะครับ แต่วันนี้ขอพูดหลักๆ สอง รางวัล รางวัลแรกนะครับเป็นการการันตีถึงยอดขายและก็คุณภาพของสินค้านะครับก็คือรางวัล เซเว่น อีเลฟเว่น Award และอีกหนึ่งรางวัลนะครับคือรางวัล เอส เอ็ม อี Startup Award นะเป็นรางวัลโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อมเขามองแล้วว่า Goodganic มีศักยภาพในการทำงาน และนอกจากนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า นี้เรายังเป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัล วาย เอส เอ็ม Award ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีม Goodganic ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอแนะนำทีมงาน Goodganic ของเรานะครับเพื่อได้เห็นหน้าค่าตากันนะครับว่าทีมงานของเรามีใครบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอจอยกู๊ดแกนิคค่ะ เป็นเภสัชและแพทย์แผนไทยประจำบริษัท Goodganic นะคะ ผู้พัฒนาสูตรและก็ควบคุมการผลิตสินค้าทุกๆ ชนิดภายใต้แบรนด์ Goodganic ค่ะ
คุณโจ๊กค่ะ Marketing Manager ดูแลเกี่ยวกับช่องทางการขายใน Modern Trade และ Logistics ค่ะ
สวัสดีค่ะ เบลล่าค่ะ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างประเทศนะคะ ดูแลทางด้านการตลาดและขายส่งออกต่างประเทศค่ะ
ฮานีมค่ะ Digital and Online Marketing Manager ค่ะ ดูแลวางแผนกลยุทธ์การตลาดออนไลน์
สวัสดีค่ะหนิงนะคะ Branding Manager ค่ะ ทำให้คนรู้จักและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับแบรนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรตะวันค่ะ หรือว่าต้านะคะ เป็น coordinator ของบริษัทค่ะ คอยประสานงานทั้งภายในองค์กรแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
ฝากแบรนด์ Goodganic ไว้ด้วยนะครับ